ล้างไส้หมูเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราล้างคั้นน้ำเกลือสามน้ำแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็จะมาล้างด้วยแป้งนะครับผม จะเทแป้งมันลงไปนะครับ เทแป้งมันลงไปแล้วเราก็จะคั้นนะครับ คั้นแล้วก็ เอาน้ำแป้งออกให้หมดนะครับ เราจะคั้นกับแป้งนี่แหละก็ใส่น้ำไปนะครับ เพื่อล้างเอาความคาวความมันนะครับ เอาความคาวความมันของอันนี้ออกนะครับของไส้ออกนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอล้างก่อนนะ ล้างก็ล้างออกให้สะอาดนะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปใส่หม้อพะโล้นะครับ นี่ครับเริ่มแล้วครับพะโล้ขาหมู ใส่เครื่องพะโล้เข้าไปก่อนสองถุง แล้วก็ตามด้วยข่านะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บปรุงรสตามชอบซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว ซอสหอย นางรม นะครับซีอิ๊วฝาเขียวแล้วแต่นะครับปรุงตามชอบอย่าลืมใส่เกลือด้วยรสดีก็ใส่ผงชูรสก็ใส่อ่ะ ตุ๋นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่เตาถ่านนะครับ อันนี้เราเริ่มต้นนะครับ สวัสดีทุกคน นะครับ หลังจากที่ทำไส้หมูไปแล้ว นะครับพะโล้ไส้หมูแล้วก็พะโล้ขาหมู อยากกินมากนะครับ ร้านข้าวต้มบางร้านไม่มี นะครับพะโล้ไส้หมูเพราะเขาบอกว่าเขาทำยาก ก็เลยวันนี้ก็เลยทำเองจัดเองเลยนะครับ นี่ มีไส้นะครับ มีไส้แบบมีไส้ นี่ก็ไส้แล้วก็เป็นขาหมูพะโล้เครื่องเคียงก็มีขิง นี่ครับขิงแล้วก็มีกระเทียมพริกเหมือนเดิมอ่ะชิม ชิมที่ไส้หมูอันนี้ไส้ใหญ่ อันนี้ตรงไส้ใหญ่มัน จิ้มกับน้ำจิ้มอ่ามะนาว พริก อื้อหือ เปื่อยมาก ผมตุ๋นอยู่ประมาณสัก สี่ชั่วโมงได้นะครับ สี่ชั่วโมงอร่อยมาก ใช้เครื่องพะโล้นะครับซื้อตามตลาดนี่แหละแต่ต้องไปคั่วก่อน อือหือ อืม อืมไส้ อืม ขิงดองเครื่องเคียง อือหือ อือหือ เข้ากันมาก อืม นี่เป็นกระเทียม ตอนเลี่ยนได้ดีครับ ร้านข้าวต้มบางร้านไม่มี นะครับ ส่วนน้อยที่เขาจะทำพะโล้ไส้ไอ้ส่วนน้อย ที่จะทำพะโล้ไส้หมู